สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ ชาว YouTube ครับผม ก็อยู่กับต้น Channel เช่นเคยครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาดู เป็นU57ครับ เป็นงานไถครับ ไถเป็นไร่ครับ ไร่ละเท่าไหร่ ไร่ประมาณ250มั้งครับ ดูครับ โอ้ สบายสบายครับ มันเป็นดินทรายครับผม ไถเสร็จก็ จะยกล่องปลูกมันครับ ตัวแรงเลยครับคันนี้ โอ้ เสียหมูนี่ มาก่อนเลยครับเสียหมูครับ จะใช้เกียร์หนึ่งไฮหนึ่งครับ เดี๋ยวลองเกียร์สองดูจะไหวไหม เกียร์สองโจบา
ฮะ
ดู
โอ้ น้องๆเลย
นะ เลย
ดูอะไรกันน้องๆ
บด หายสองหายสอง
ส่งให้ ส่งให้เถอะ
เดี๋ยวจะจัดหายสองให้ดูครับ เอา นี่หายสอง เอ้ย แม่เร็วเลยเร็วเลย แล้วถ้าหายสามล่ะ ไม่ใช่แล้วหายสาม โอ้ เมื่อกี้เกียร์สองไฮครับ ก็มันเป็นงานดีไซน์แล้วก็มัน งานไม่ยากมากก็ใส่เกียร์สองนิดๆได้ งานจะเร็ว เนี่ย เนี่ยครับเพิ่งโดนฝนมาครั้งหนึ่งครับตอนที่พายุฤดูร้อนเข้าครับ แต่ก็ไม่หนักมากครับฝน แล้วก็มาร้อนคืนแล้วครับนี่ โอ้ย มันอยู่คนเดียวเลยฮะ โอ้ลมครับลม โอ้ลมงบ นะครับ ไปแล้ว นี่ครับไถได้ลึกอย่างนี้จะยกล่องมันง่ายครับ ลูกมันก็ หัวจะใหญ่ได้ล่องสูงๆยิ่งดีครับ โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ